สวัสดีค่ะ ยามฝนตก นี่แม่จีไม่รู้จะไปไหนอยู่บ้านเนาะ ฝนตกอยู่นี่แหละ ไก่ก็ขันจัง อยู่หน้าต่างนี้เถอะไม่ต้องไปไหนมันเราอะ ฟังเสียงธรรมชาติไป ธรรมชาติชวนฝัน อยู่บ้านเราแล้วเดียวดาย ค่ะ วันนี้ไม่มีเสียงพิณเสียงแคนนะคะ วันนี้มีแต่เสียงแม่จีเนาะ มีแต่เสียงธรรมชาติค่ะ เพราะว่า วันนี้จะไม่ให้พิณแล้วล่ะ เอาธรรมชาติดีกว่า
อยู่หน้าต่างดูก็ได้แค่นี้แหละนะคะ
นะคะ เพราะที่หลังหน้าบนบ้านแม่จีก็จะประมาณนี้แหละนะคะ
ความสวยความงามเขาก็ได้แค่นี้แหละ
เพราะว่า ท้องฟ้าเนาะแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันเลยสักวันหนึ่ง วันนี้โอ้โหวันนี้ก็สวยจ้ะ นึกได้ว่า ถือกล้องขึ้นบนฝนก็ตกเนาะแต่ว่าตอนนี้หยุดตอนนี้ที่ถ่ายนี่คือก็ไม่เชิงหยุดหรอก ก็ยังตกนิดๆอยู่นั่นแหละแต่ว่าก็ดีอ่ะดีกว่าตอนเช้าโอ้ตอนเช้าทั้งฟ้าแลบทั้งฝนตกทั้งโอ้โหแป๊บแป๊บแป๊บเลยอ่ะ นั่นแหละ อันนี้ก็วันนี้ก็ไม่ต้องมีเสียงพิณเสียงแคนแล้ววันนี้เป็นเสียงธรรมชาติกันไป ฟังเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ขันอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ก็ไม่รู้จะไปไหนหาอะไรไม่ได้ก็ <laughs> ถือกล้องขึ้นมาบนบ้านสิคะ แต่ก็มีนก เขาก็ ไม่ผ่านเขาก็ไม่บินผ่านมากมายก่ายกองหรอก ฝนตกปีกก็คนเปียกอะมั้งเนาะ ก็เหมือนคนเราแหละฝนตกใครก็จะไปไหนล่ะ เนี่ยกระโดดออกแต่ละตัวแต่ละตัวก็ กระโดดออกจาก หลังคานี่แหละโอ้ยนกนี่ก็อาศัยในหลังคาเนาะ ที่ต้นไม้เยอะแยะไม่อาศัยมาใส่ที่หลังคา
อยู่บนบ้านก็น่ามานิดนึง
แล้วก็
ภูเขามองไม่เห็น
แต่ละมื้อแต่ละเวนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันสักวันหนึ่ง
เห็นแต่เมฆ ลอยละล่อง
พอไปที่ไหนก็ไปไม่ได้ก็ต้องนั่งนี่แหละ ไม่รู้จะ เปิดพินแคนมันก็ไม่คืออ่ะ ก็ลองเปิดธรรมดาปากนี่แหละ เนาะ ก็ ฟังเสียงธรรมชาติไปคงจะ คงไม่นานหรอกคงจะไม่เบื่อกันละมั้งเนาะแป๊บเดียวเองนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนรวยๆนะคะวันนี้ วันนี้วันอะไรรู้หรือเปล่า แต่ละคนรวยๆเฮงหังเฮงเฮงปังปัง กัน นั่นแหละรวมทั้งเราด้วย รวมทั้งแม่จีด้วยนั่นแหละอะแม่จีก็อยากเฮงๆปังๆรวยๆกับเขามั่งเนาะ เนี่ยมันจะเป็นแบบโอ้โหมองไม่ค่อยเห็นภูเขาเนาะเพราะว่า ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะที่มีให้กับแม่จีนะคะ
รู้สึกว่าจะเมฆจะบังมากมายไก่กองเมฆบังขาวๆอ่ะ เมฆขาวๆบังมาก
ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ